Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูแพรว Channel ค่ะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนอะไร นักเรียนไปดูกันค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องอัลกอริทึม ในการแก้ปัญหาต่างๆนั้น เราควรใช้เหตุผลหรือกระบวนการมาพิจารณาประกอบการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน อัลกอริทึมก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับหรือมีวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจน อัลกอริทึมมีขั้นตอนดังนี้ 1. ทำความเข้าใจปัญหา 2. คิดวิธีการแก้ปัญหา อาจมีหลายวิธี 3. เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในแต่ละวิธีการ 4. ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง 5. ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนในแต่ละวิธีการ 6. เลือกวิธีการที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เพื่อนำไปใช้แก้ปัญหา การแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความ การใช้ข้อความแสดงขั้นตอนการทำงาน มีส่วนประกอบ2ส่วนคือ ลำดับและขั้นตอนการทำงาน นักเรียนดูสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ก็คือ เมื่อนักเรียนต้องการต้มไข่ จะมีขั้นตอนดังนี้ 1. เตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์นะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องเตรียมน้ำ ไข่ แล้วก็หม้อ ขั้นตอนที่2ก็คือเติมน้ำลงในหม้อ ใส่ไข่ลงไป 3. นำหม้อตั้งบนเตาแล้วก็เปิดไฟ 4. เมื่อน้ำเดือดจับเวลาอีก 4 นาทีแล้วปิดไฟ 5. นำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อ อันนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนนะคะ เป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะคะ เรามาดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ นิวต้องการส่งอีเมลอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อนะคะ วิธีการขั้นตอนการส่งอีเมล เรียงลำดับอย่างไร เรามาเรียงลำดับให้นิวกันค่ะ นักเรียนดูที่สถานการณ์นะคะ เราจะมีลำดับที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีขั้นตอนการทำงานนะคะ ให้นักเรียนใส่ตัวเลขลงไปนะคะ โดยที่ในโจทย์นะคะ เริ่มลำดับที่1ไว้ให้นะคะ ลำดับที่1ก็คือเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะคะ พิมพ์ www.gmail.com ที่ช่อง address bar นะคะ ถัดไปนิวจะต้องทำอะไรคะเดี๋ยวเราตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ถัดไปเมื่อเปิดหน้า Gmail ขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ลงชื่อเข้าใช้อีเมลโดยใส่ username และ password ให้ถูกต้องนะคะ จะสามารถเข้าอีเมลได้ ลำดับถัดไปก็ต้องคลิกเขียนอีเมลนะคะ เพราะเรากำลังจะส่งอีเมลอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อนะคะ ลำดับที่ 3 ก็คือคลิกเขียนอีเมลนะคะ ต่อไปลำดับที่ 4 นะคะ เมื่อเราคลิกเขียนอีเมลแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือพิมพ์ที่อยู่อีเมลของคุณพ่อลงไปค่ะ ในช่อง to นะคะ to ที่แปลว่าถึงนะคะ ก็คือถึงคุณพ่อนะคะ ใส่อีเมลของคุณพ่อลงไปนะคะ ต่อไปลำดับที่ 5 เราก็จะใส่ชื่อเรื่องนะคะ หัวเรื่องชื่อเรื่องนะคะ และพิมพ์ข้อความนะคะ ว่าเราจะอวยพรวันเกิดคุณพ่อว่าอะไรนะคะ พิมพ์ลงไปนะคะ ต่อไปลำดับที่ 6 ก็คือตรวจสอบการเขียนนะคะ ว่าเราเขียนถูกหรือเปล่านะคะ เมื่อเราตรวจสอบเสร็จแล้วเราก็คลิกส่งอีเมลได้เลย ลำดับสุดท้ายก็คือ 7 นะคะ คลิกออกจากอีเมลก็คือ log out นะคะ log out ออกมาก็คือออกจากระบบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 2 การแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode คือการอธิบายด้วยข้อความทีละขั้นตอนนะคะ โดยภาษาที่ใช้จะมีความคล้ายเคียงกันกับภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างอัลกอริทึมกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าของนักเรียนโดยใช้รหัสจำลองนะคะ นักเรียนดูทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นรหัสจำลองนะคะ จะคล้ายๆกับเกมที่คุณครูเคยให้เล่นใช่ไหมคะ คล้ายๆกับเกมAngry Bird ที่คุณครูเคยให้หนูเล่นนั่นเองนะคะ ก็คือลากมาวางนะคะ เมื่อนาฬิกาปลุกดัง มาดูคำว่า repeat 3 นะคะ เลข 3 ก็คือนักเรียนเลื่อนปลุกไป 3 ครั้ง นักเรียนกดเลื่อนปลุกไป 3 ครั้ง และนักเรียนก็ลุกขึ้นมา ปิดนาฬิกาปลุกนะคะ พอปิดนาฬิกาปลุกเสร็จนักเรียนก็จะตื่นนอนนะคะ อาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารเช้านะคะ ถ้าอากาศแจ่มใส นักเรียนจะเดินไปโรงเรียนนะคะ if แปลว่าถ้า ถ้าอากาศแจ่มใสแล้วนะคะ then ก็คือแล้ว นักเรียนจะเดินทางไปโรงเรียนนะคะ else ก็คือนอกเหนือจากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะนั่งรถไปโรงเรียนกับคุณพ่อ แสดงว่า else นี่คือถ้าอากาศไม่แจ่มใสนั่นเอง ถ้าวันนี้อาจจะฝนตกนะคะ ก็คืออากาศไม่แจ่มใส นักเรียนก็จะนั่งรถไปโรงเรียนกับคุณพ่อนะคะ ก็จะไม่เดินไปนะคะ ต่อไปการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart คือแผนผังแสดงขั้นตอนการทำงาน ซึ่งสามารถใช้แผนผังนี้แสดงขั้นตอนวิธีการทำงานของโปรแกรมได้ การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานมีลักษณะและคำอธิบายดังนี้ เรามาดูสัญลักษณ์รูปแรกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมที่ขอบมนๆนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของการทำงานนะคะ ต่อไปรูปลูกศรนะคะ ทิศทางการดำเนินงาน รูปที่ 3 สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ การดำเนินงานหรือการประมวลผลนะคะ รูปที่ 4 การนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนข้อมูลผ่านทางแป้นพิมพ์ รูปที่ 5 การตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ รูปที่ 6 จุดเชื่อมต่อนะคะ รูปที่ 7 การแสดงผลที่หน้าจอ รูปที่ 8 การนำข้อมูลเข้าออก โดยไม่ระบุชนิดของข้อมูลนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างผังงานแบบโครงสร้างเรียงลำดับนะคะ นักเรียนดูจากสถานการณ์นะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าเราจะนำมาเขียนให้เป็น flowchart นะคะ เป็นโปรแกรมการป้อนชื่อนะคะ เมื่อต้องการป้อนชื่อผ่านแป้นพิมพ์ เราต้องเปิดคอมพิวเตอร์ เปิดโปรแกรมที่ต้องการแล้วจึงป้อนชื่อนะคะ ถ้านักเรียนป้อนชื่อลงไปในคอมพิวเตอร์นะคะ จะเขียนเป็น flowchart ได้อย่างไรนะคะเรามาดู flowchart เลยค่ะ เริ่มจากการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นเราต้องเขียนสัญลักษณ์อัลกอริทึมแบบ flowchart ลงไปอันแรก แล้วเขียนตัวหนังสือด้านในว่าเริ่มต้นนะคะ ใช้ลูกศรนะคะ ลูกศรบอกทิศทางการดำเนินงานก็คือจากบนลงล่างนะคะ ต่อไปรูปถัดไปเป็นการป้อนชื่อผ่านแป้นพิมพ์ค่ะ การทำงานถัดไปก็คือแสดงผลชื่อออกทางหน้าจอนะคะ แล้วก็สิ้นสุดค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการเขียน flowchart โปรแกรมการป้อนชื่อไปที่คอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปผังงานแบบโครงสร้างทางเลือกค่ะ การป้อนชื่อและรหัสนะคะ อันนี้ก็คือเป็น flowchart ของการป้อนชื่อและรหัส อย่างเช่นนักเรียนจะเข้าโปรแกรม Facebook นักเรียนก็ต้องใส่ username กับ password ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการเขียน flowchart แสดงวิธีการป้อนชื่อ username กับ password นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ การตัดสินใจมี 2 ทิศทางเสมอก็คือ ทิศทางเมื่อตัดสินใจว่าใช่ และทิศทางเมื่อตัดสินใจว่าไม่ใช่นะคะ เรามาดูการเริ่มต้นค่ะ เมื่อเราเริ่มต้นแล้วเราก็ต้องป้อนชื่อ username นะคะ และป้อนรหัสผ่านนะคะ แต่เราจะมีการตัดสินใจว่า ไม่ใช่กับใช่นะคะ ถ้าเราป้อนชื่อ username ลงไปแล้วมันไม่ใช่ ให้หน้าจอแสดงว่าชื่อผู้ใช้ไม่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเราป้อนชื่อ username ถูกต้องแล้วก็คือใช่ ให้เราไปป้อน password ต่อนะคะ เมื่อเราป้อน password แล้วมันไม่ใช่ ให้แสดงข้อความว่ารหัสไม่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเราป้อน password ถูกแล้วให้แสดงข้อความว่า ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือจบแล้วนะคะ การป้อน username และ password นะคะของ flowchart อันนี้นะคะ ต่อไปให้นักเรียนนำใบงานขึ้นมานะคะ ใบงานใบสุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะคะ เรื่องการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะคะ ให้นักเรียนเขียนอธิบายการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความให้ถูกต้องนะคะ แต่ครูมีคำถามด้วยนะคะ ก็คือการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความคืออะไรนะคะ ครูอธิบายไปแล้วให้นักเรียนนำมาตอบนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการทำความสะอาดบ้านนะคะ เป็นอัลกอริทึมแบบข้อความนะคะ กับขั้นตอนการทอดไข่เจียวที่เป็นอัลกอริทึมแบบข้อความ นักเรียนก็เริ่มโดยการเขียนข้อ1นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราทำอะไรนะคะ อย่างเช่น การทำความสะอาดบ้านเราจะเริ่มจากอะไรนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเขียนลงไปว่า 1. ทำความสะอาดเพดาน 2. ทำความสะอาดฝาผนัง 3. ทำความสะอาดประตูหน้าต่าง 4. ทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ 5. ทำความสะอาดพื้นอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปไข่เจียวนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนว่า 1. เตรียมกระทะกับตะหลิว 2. ตอกไข่ใส่ชาม 3. ตีไข่ใส่น้ำปลา 4. นำกระทะไปตั้งบนเตา แล้วเปิดไฟ 5. เทไข่ลงไปทอด 6. สุกแล้วตักใส่จานอะไรอย่างเงี้ย นะคะ สำหรับวันนี้ครูแพรวก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าครูแพรวจะมาสอนอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
Zombie Apocalypse.